ำเฮาเอง เฮาก็เฮ็ดตามที่เพิ่นว่าน่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะได้พื้นที่มาแบบสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เฮาก็ต้องลงแรงแหน่จักหน่อยนะ ต้นทุนเดี๋ยวเพิ่นจะบอกเฮาว่ามีทุนเฮ็ดหยังแหน่ แล้วแต่พื้นที่นะคะ ตรงนี้ก็คือยายนกจะบ่ได้ระบุไว้ แต่ก็จะบอกพี่น้องว่าแล้วแต่พื้นที่นะ พัฒนาชุมชนเพิ่นจะแนะนำเฮาเองค่ะ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด เพิ่นจะให้เฮาเฮ็ดหยังแหน่ มันก็จะมีหลักเกณฑ์หลายๆ อย่างนะ หลักเกณฑ์การทำโคกหนองนาโมเดลจะมีหลายๆ อย่างหลายๆ แบบนะคะ แล้วก็มีหลายรูปแบบจริงๆ ค่ะ เฮาอยากเฮ็ดเป็นแบบใด เพิ่นก็จะบอก เพิ่นก็จะมีแบบให้เฮาเลือก แล้วแต่พื้นที่เฮาว่าเฮามีพื้นที่เหมาะแบบใดนะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะจัดการให้เฮาเองค่ะ ส่วนที่เหลือก็คือเฮาก็ต้องลงแรง เพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จแบบนี้ค่ะ แต่ละพื้นที่ก็จะบ่คือกันนะคะ แล้วแต่การออกแบบของแต่ละพื้นที่ แล้วแต่ละคน ขอบคุณเด้อจ้า เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง ยายนกก็นั่งไปนี่ นะ เมื่อกี้นี่เห็นบ่ เมื่อกี้นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บาดนี้แดดมาแล้ว หลัวแบบแดดมาแล้วค่ะ แดดมาแน่บาดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกผู้ทุกท่านนะคะ ทุกๆ คน ทุกๆ คนเพิ่นเข้ามากะขอบพระคุณมากๆ เด้อค่ะ ทุกๆ แชท ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างนะคะ บางคนเพิ่นก็มากดหัวใจให้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จริงๆ มันก็อยู่ใกล้ๆ เลาะตาฝั่งนี่แหละจ้ะ คุณพรทิวา จ้ะ อยู่จังหวัดอะไรครับ อ๋อ อยู่จังหวัดสกลนครจ้า จ้ะ อยู่จังหวัดสกลนคร ตอนนี้เป็นบ่อปลาของพื้นที่เองนะคะ ยายนกก็นั่งอยู่นี่ล่ะค่ะ ชิงช้าสวรรค์อันบักใหญ่ คุณตาลาวเฮ็ดไว้ให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เข้ามากดหัวใจให้รัวๆ เพิ่นก็แวะมาทักทาย มีเวลาว่างเพิ่นก็ทักทาย ขอบคุณหลายๆ นะคะ ผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับการทำเกษตรก็สามารถทักได้ค่ะ เข้ามาเบิ่งในคลิปที่ยายนกสอนไปหลายๆ อันหลายๆ อย่างนะคะ เป็นประโยชน์แน่ มีสาระแน่ หรือว่าอันอิหยังล่ะ สารพัดสารเพ อ๋อ คุณ NNN <laughs> สวัสดีครับ ผมอยู่โพนนาแก้ว โอ้ สวัสดีค่ะ อยู่อำเภอพังโคนจ้า โพนนาแก้ว สกลนครคือกัน ขอบคุณหลายๆ จ้า เอาแวะมาทักทายนำกันนะคะ นี่พ่อใหญ่ลาวกำลังใส่เบ็ดอยู่ค่ะ โพนนาแก้วก็บ่ไกลบ่ไกล เอา มีพื้นที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอันหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ แม่นบ่ ยายนกยังบ่เคยไปโพนนาแก้วจ้า นะ เห็นมีอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ เพิ่นอยู่บ้านนาตากลางน่ะ ยายนกอยากไปเยี่ยมชมเพิ่นอยู่ แต่ว่ายังบ่มีโอกาสนะคะ เป็นจั่งใดคะ โพนนาแก้ว มื้อวานนี่ฝนตกหนัก น้ำท่วมอยู่บ่คะ มื้อวานนี่อยู่พังโคนนี่รู้สึกว่าจะไปหลายๆ ที่อยู่นะ มีผลกระทบหลายที่ โดยพื้นที่หนึ่งกะของยายนกนี่ล่ะ นายายนกเองนี่แหละค่ะ นายายนกนี่ล่ะ พื้นที่ 7 ไร่ จมมิดเลยค่ะ หนักครับ แม่นจ้ะ หลายๆ พื้นที่ไปเลยมื้อนี้